พร้อม เป็นไร
พร้อมเจ็บคอ
เจ็บคอ
อยู่
ไหนแล้วต้องทำยังไงเมื่อกี้ น้องพร้อมทำยังไงเมื่อกี้ ฮะ ฮะ
ฮะ
ทำยังไงเมื่อกี้ โอ้โห เจ็บมากไหม โอ้โห น่าสงสาร น่าสงสารจังเลยคราวหลังไม่กินน้ำเย็นแล้วนะ โอ้ย
ไม่กินน้ำ
ไม่กินน้ำเย็นนะ
แม่อยากกินน้ำนี้
น้ำอะไร
น้ำขวด
น้ำขวด
เนี่ย
กินน้ำขวดไม่ได้ น้ำขวดก็คือน้ำส้ม น้ำโค้ก น้ำอัดลมลูก เขาถึงเรียกน้ำขวด
ไปไหน ป้า แม่
อะไร อะไร คิดถึงป้อเหรอ ฮะ ป้อไปไหน
ไม่บอกไม่รู้
ป้อไปไหนลูก
ไม่รู้ไม่รู้
ป้ออยู่ไหน ป้ออยู่ไหนครับ ป้อโออยู่ไหน หอม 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 ป้อโออยู่ไหน ป้อไปไหนเนี่ย เออ ป้อไปไหน พร้อม